อันดับแรกนะฮะอยากให้ทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลที่จัดอยู่ในประเภทสวสูงวัยนะฮะได้เห็นลายเสื้อที่ผมสวมใส่นะครับฮาลันตีนระเบิดนะแล้วก็เป็นรูปฮาลันเนี่ยถามว่าทำไมต้องแฟนบอลประเภทสวสูงวัยก็ สมัยก่อนนะฮะสมัยใครก็ตามที่เป็นแฟนบอลอายุสี่สิบอัพสี่สิบห้าอัพ หรือห้ามิบขึ้นไปนะฮะแบบผมเนี่ย สมัยก่อนตอนเด็กๆอ่าพูดแบบเนี้ยในเครือของสยามสปอร์ตก็จะมีหนังสือการ์ตูนนะมีหนังสือการ์ตูนกีฬามาจากอังกฤษเนี่ยเล่มหนึ่งก็คือ กีฬาการ์ตูนนะก็กีฬาการ์ตูนเรื่องเด่นประจำฉบับนะก็จะมีเรื่องของฟุตบอลเนี่ยก็ฮามิชตีนระเบิดหรือฮอตช็อตฮามิชนะมีรอย of the Rover รอยแห่งโรเวอร์มีรองเท้าของบิลลี่ มีจอนนี่ขี้ยั่วนะฮะมีปัญหาของทอมมี่โอ้โหแม่ง กูจำได้หมดเลยชิบหายเลยนะครับก็เรื่องที่เด่นดังที่สุดนะเรื่องหนึ่งก็คือนี่แหละครับ ฮามิชตีนระเบิดแล้วก็เพจนี้เขาก็เลยเอา ฮามิชกับ ฮาลันเนี่ยนะมาผสมผสาน นะมาเล่น fucking love กัน <laughs> ออกมาเป็นฮาลันตีนระเบิดนะก็เป็นใช้ลายเส้นใช้อารมณ์แบบกีฬาการ์ตูนเรื่องฮามิชสมัยเก่านะครับมีอะไรนะ Mighty Mouse อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมอ่ะ ก็ใครนะฮะอยากจะย้อนยุคใส่เสื้อลายเส้นสวยๆแบบนี้ ก็สามารถเข้าไป ชมนะฮะที่แฟนเพจ Headache นะฮะเนี่ยสะกดแบบนี้ Headache H E A D A E K Headache นะนะก็ฝากเอาไว้ด้วยละกันนะครับเสื้อสวยๆฮาลันตีนระเบิดอ้าวเฮีย อัดคลิปแล้วผ่านไปต้องสองนาทีเพิ่งนึกได้กูลืมใส่แว่นซะอย่างนั้นเอาไม่เป็นไรนะวันนี้อัดแบบ ไม่ใส่แว่นวันหนึ่ง ควันหลงจากเกมเมื่อคืนวันจันทร์นะครับ ลิเวอร์พูล ขึ้นนำจ่าฝูงทิ้งห่างทีมอันดับ สอง สามแต้มหลังจากที่ ยัดเยียดความประชัยให้กับ เจ้าสาลิกาซาอุดินะครับ สี่ประตูต่อสองมันมีดราม่าเกิดขึ้นเรื่องของจุดโทษนะประตูที่สี่ ที่ลิเวอร์พูลได้เดียโก้โชต้าหลุดไป ดวลกับมาตินดูราฟกานะฮะนายทวารของนิวคาสเซิลแล้วก็ล็อกหลบก่อนที่จะถูกดูราฟกาเนี่ย พุ่ง มือนะฮะข้อศอกเนี่ยเหมือนไปโดนเหมือนไปสัมผัสกับ ตัวของ โชต้านะครับแล้วก็ล้มลงไปนักวิจารณ์นะฮะกูรูลูกหนังที่เป็นอดีตนักเตะหลายต่อหลายคนนะยกตัวอย่างเช่นอลันเชียเลอร์เอียนไรท์ไมเคิลโอเว่นนะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์จอห์นเทอร์รี่อีกคนหนึ่ง นะออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าลูกเนี้ยมันเป็นจุดโทษไปได้ยังไงผู้ตัดสินให้จุดโทษไปได้ยังไงเพราะว่ามันไม่ใช่จุดโทษมันเป็นการพุ่งล้มของ ดิโอโก้โชต้าโอ้โหนะฮะก็ดราม่ากันไปนะใครที่ ไม่ค่อยชอบพวกพี่ๆใครที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับลิเวอร์พูลก็อาจจะเอามานะเอามาพูดถึงว่านี่อะไรเด็กหง ไหนบอกว่าอะไรนะไหนบอกว่าไม่ไม่ค่อยถูกกับผู้ตัดสินไหนไหนบอกว่าไหนชอบออกมาเรียกร้องว่าถูกสมาคมฟุตบอล เอฟ เอ บ้างนะ พี จี เอ็ม โอ แอล พี่กมลโปเกมอนกลั่นแกล้งบ้างไม่ถูกกับแอนโทนีเทเลอร์ไม่ถูกกับเครกพอร์สันไม่ถูกกับคริสคาวาน่าไม่ถูกกับสจวตแอดเวล ไม่ถูกอ่าไม่ถูกกับไซมอนฮูเปอร์โอ้โห นะไม่ถูกกับเดวิดใครว่าบรูค ไม่ถูกกับไมเคิลโอลิเวอร์ไม่พูโอ้โหเฮียเยอะแยะไปหมดแล้วทำไม ที่ได้ประโยชน์จากผู้ตัดสินเงียบกริบอันนี้อันนี้คือคือจากฝ่ายที่เขาฝ่ายตรงข้ามพูดแบบนี้แล้วกันฝ่ายตรงข้ามกับหงแดงผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวอันนี้บอกบอกไว้ก่อนนี้เอาเอาเรื่องมาเล่าให้ฟังเฉยๆเขาก็อ้าวนี่ไงไหนไหนพวกมึงโวยวายนี่กับพวกมึงก็ได้ผลประโยชน์เหมือนกัน นะส่วนทั้งเด็กหงก็ออกมาบอกเฮ้ย พุ่งเฮียอะไร พุ่งบ้านป้ามึงดิมันโดนจริงๆแล้วก็จะพุ่งทำไมในเมื่อถ้าไม่พุ่งอ่ะ มันสามารถที่จะตามแล้วก็ไปยิงประตูได้ ก็กลายเป็นเรื่องดราม่ากันตั้งแต่ จบเกมลามมาถึงเมื่อวานเลยทีเดียวก็ยังไม่จบนะครับหลายท่านก็เลยถามมาว่า กรณีเนี้ย ผมมีความเห็นว่ายังไง อ่ะก็โอเคนะวันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของการปราศจาก โมซาลาห์ที่ไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึก African Cup of Nations นะครับเป็นเวลาอย่างสูงนะคือหนึ่งเดือนเต็มๆของโมซาลาห์นะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะอ่ะเอาเรื่องแรกก่อนถามว่าโชต้าเนี่ยจังหวะนั้น นะครับที่โชต้าถูกมาร์ตินดุนวาฟกาเนี่ยสัมผัสตัวเนี่ยมันควรจะเป็นจุดโทษหรือเปล่าผมขออนุญาตพูดแบบนี้แล้วกันไม่กล้าแบบไปฟันธงว่าควรนะหรือไม่ควรถ้าบอกว่าควรไอ้บูมึงกลัวเด็กโขงมึงกลัวอะไรพวกพี่ๆนักหนาวะ มันก็จะมาทรงนี้อีกพอบอกไม่ควรไอ้เหี้ยทัวร์ลงกูอีกชิบหายนะครับพี่ๆเขาบางทีเขาก็อคติกับผมอยู่นะบางคนเนี่ยชื่นชอบนะแต่บางคนเขาก็เกลียดขี้หน้าผมอยู่อันนี้ก็เข้าใจไม่ว่ากันนะครับเมื่อก่อนก็ทำเวรทำกรรมไว้เยอะ <laughs> นะอ่ะ ผมไม่ไม่ชี้ชัดไม่ฟันธงนะครับ จังหวะที่ดู ตอนถ่ายทอดสดเนี่ย ดูภาพช้า ตามที่เขาเอามา play ซ้ำนะฮะเอามา replay เนี่ยหลายต่อหลายรอบ ผมมองแบบนี้นะว่ามีการสัมผัสกันจริงๆคือล็อกหลบไปได้แล้วแล้วดูบราฟก้าก็ไปโดนนะไปโดนขาของ โชต้าจริงๆอ่าโดนจริงๆถามว่าโดนจริงๆเนี่ยมันฟาวไหมเอาคิดง่ายๆนะฮะคนมาด้วยความเร็วล็อกหลบนะฮะแรงโน้มถ่วงเอียงไปทางซ้ายถูกสะกิดนิดเดียวเสียหลักได้ นะเสียหลักได้ถ้าเหตุนี้เกิดขึ้นนอกกรอบเขตโทษ ก็เป็นฟรีคิกเป็นลูกฟาว นะสมมติ เป็นผู้เล่นต่อผู้เล่นเขาเลี้ยงหลบเขาโยกหลบปุ๊บเราไปสะกิดขาเขาเบาๆแล้วเขาล้มคว่ำลงไปตรงกลางสนามก็เป็นฟรีคิกตรงกลางสนามแค่นั้นเอง แต่ถ้ามันเกิดในเขตโทษก็คิดง่ายๆถ้านอกนอกเขตโทษเป็นฟรีคิกในเขตโทษมันก็เป็นจุดโทษถามว่าให้จุดโทษได้ไหมให้ได้เพราะมันโดนนะมันมีการสัมผัสตัวเพียงนะผมพูดอย่างนี้แล้วกันเพียงแต่ว่า ดิโอโก้โชต้า ไม่ล้มจังหวะที่เขาสัมผัสและล้มเลยคือไปก่อน ไปก่อนแล้วนึกได้นะอาจจะเอาชัวร์ว่าเฮ้ย โอเคแหละมันประตูมันโล่งๆมันตามมันไปยิงได้ฝืนไปยิงได้ แต่ที่ไม่ฝืนก็คือเอาชัวร์คือถ้าฝืนไป แล้วอยู่ดีๆไปขาอ่อนอยู่ดีๆไปสะดุดเงาตัวเองล้มลง ยิงไม่ได้หรืออยู่ดีๆยิงแป๊กยิงปลิ้นหลุดนอกกรอบออกขึ้นมา โอ้โหมันก็ เอาเป็นจุดโทษดีกว่าอะไรแบบนี้ก็เลยอ่ะพอนึกได้ก็เลยทิ้งตัวล้มคว่ำในจังหวะที่สองอันนี้ตามมุมมองของผมนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า จุดโทษก็สมควรเพียงแต่ว่าไอ้โชต้าดันไปล้มจังหวะสองไปไม่ไม่ล้มจังหวะแรกดันไปนึกได้แล้วก็ค่อยทิ้งตัวอย่าใช้คำว่าพุ่งใช้คำว่า ทิ้งตัว นะสภาวะทิ้งตัว ก็ทิ้งตัวดีกว่าบางทีอย่างที่ผมบอกไปตอนไลฟ์เมื่อคืนน่ะ สงสัยใส่โมซาล่าเป็นกัปตันทีม ในเกมแฟนตาซีฟุตบอลนะฮะและพอเป็นกัปตันทีมยิงจุดโทษเข้า มันมันได้คะแนนเยอะไง <laughs> เลยไม่ยิงเองดีกว่านะครับก็เอาชัวร์เอาเป็นจุดโทษผมว่าไม่ต้องมาดราม่าอะไรมากมาย นะครับไม่ต้องมาดราม่าอะไรมากมายวันนั้นลิเวอร์พูลเล่น นะครับสมควรเป็นผู้ชนะแล้วก็ผมมองว่า นะครับโอเคแหละฟุตบอลมันเกิดอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าจังหวะนั้นสมมุตินะสมมุติว่า ถ้าไม่เป็นจุดโทษผมก็มองว่าลิเวอร์พูลยังสามารถรักษาสกอร์นำสามประตูต่อสองไว้จนจบเกมได้อยู่ดี นะครับก็ จุดโทษก็ไม่ได้ไม่ได้ให้น่าเกลียดอะไรเพียงแต่ว่า อ่าบางทีเนี่ยพวกนักวิจารณ์อ่ายกตัวอย่างง่ายๆอย่างอลันเชียเลอร์ เอาโอ้โหก็ ตำนานของนิวคาสเซิลน่ะ ใช่ไหมเขาก็ต้องพูดในมุมของเขา นะครับเขาก็อย่างน้อยๆเนี่ยโอเค มาทำหน้าที่เป็นนักวิจารณ์มันควรจะเป็นกลางก็จริงแต่ด้วยความที่มีความผูกพันเป็นคน นะเป็นชาวจอร์ดี้เป็นคนเมืองนิวคาสเซิลโดยกำเนิดค้าแข้งให้กับนิวคาสเซิลจนแขวนสตั๊ด นะครับมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันก็ต้อง มีเอียงนิดๆนั่นแหละอย่าไปซีเรียสกับไอ้คำวิพากษ์วิจารณ์ของอดีต ผู้เล่นมากมายนะก็ตามมุมมองเอาตามมุมมองของเราแล้วก็ที่สำคัญมันเกิดขึ้นแล้วผู้ตัดสินให้แล้วนะมันเตะนะมันโดนสะกิดในเขตโทษจะมาให้ลูกเตะมุมก็กระไรอยู่ <laughs> ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องของ โมซาลาห์นะฮะที่จะต้องไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึก แอฟคอน นะฮะย่อมาจากคำว่า African Cup of Nations ศึกชิงแชมป์ กาลทวีปชิงแชมป์แอฟริกา นะครับซึ่งทีมชาติของโมซาลาห์เนี่ยอยู่กลุ่มนะฮะอยู่กลุ่มไม่ได้หนักหนามาก มีแข็งๆก็กาน่า นะอยู่กับกาน่าอยู่กับโมซัมบิก และอีกหนึ่งทีมก็คือหมู่เกาะเคปเวิร์ดนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะหมู่เกาะเคปเวิร์ดอียิปต์เนี่ยนะฮะอียิปต์เนี่ยเออนะเป็นเต็งห้าของรายการนี้นะครับเป็นเต็งห้าของรายการนี้ที่แน่ๆเนี่ยนะอ่าที่แน่ๆเนี่ย คือโมซาลาห์จะต้องลงเล่นรอบแรกให้อียิปต์เนี่ย สามเกมนะเล่นเล่นรอบแรกเนี่ยสามเกมที่แน่ๆโมซาลาห์จะไม่ได้ลงเล่นนะครับในเกมสุดสัปดาห์นี้ ที่จะต้องบุกไปเยือน อาร์เซนอลใน เอฟ เอ คัพรอบสามนะครับรวมถึงสองเกมที่จะเจอกับฟูแล่ม ในศึกนะแอดครับรอบตัดเชือกนะไม่มีโมซาลาห์บอลถ้วยเนี่ย เจอกับอาร์เซนอลไม่มีนะครับ ใน เอฟ เอ คัพแล้วก็ใน นาแอดครับรอบรองชนะเลิศเจอฟูแล่มสองนัดในบ้านนอกบ้านไม่มี นะเช่นเดียวกับเกมที่จะต้องบุกไปเยือนบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกจะไม่มีโมซาลาห์ นะแต่ถ้าอียิปต์ดันทะลึ่งตกรอบนะตกรอบแรกแบบพลิกความคาดหมายไม่ได้ผ่านเข้าไปสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายโมซาลาห์ก็กลับมาเลยหากอียิปต์เข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายโมซาลาห์จะอดลงเล่น ในเกมที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับเชลซีนะครับจะเจอกับเชลซีก็จะอดลงเล่นถ้าผ่านรอบสิบหกทีมสุดท้ายเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปอีกอียิปต์เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเอาโมซาลาห์ยังกลับมาไม่ได้ครับแบบนี้นะก็จะอดลงเล่น ในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะบุกไปเยือนอาร์เซนอลนะจะไปเยือนอาร์เซนอลก็จะ ไม่มีโมซาลาห์แล้วถ้าอียิปต์จะพัดจะผลูทะลุไปไกลเข้ารอบชิงชนะเลิศนะฮะก็จะไม่ได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะออกไปเยือนเบิร์นลี่เอาง่ายๆถ้าตกรอบเร็วเท่าไหร่ โมซาลาห์ก็กลับมาเร็วเท่านั้นแต่ผมมองว่า นะก็นอกจากโมซาลาห์แล้วก็จะขาดวาตารุเอนโดอีกคนหนึ่งที่ไปทำศึกชิงแชมป์ เอเชียนคัพนะครับกับทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวเต็งจ๋าเลยก็มีโอกาสสูงที่จะทะลุ เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศไม่มีเอนโดแต่ก็ยังดีนะครับตอนนี้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หายเจ็บกลับมาก็ทดแทนตำแหน่งกันโดยตรงเลยคือตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขหกมิดฟิลด์ตัวรับส่วนตำแหน่งของซาร่านะผมมองว่าเท่าตามตำแหน่งเนี่ยคนที่จะได้เล่นแทนก็คือฮาวิเอเลียตแต่ฮาวิเอเลียตกับโมซาร่าเนี่ย เป็นหน้าขวาคนละสไตล์กันโมซาร่านี่เขาโอ้โหกระชากลากเลยยิงคมนะยิงยิงประตูเฉียบคมเด็ดขาดบาดหินขาดเลย นะครับแล้วก็ มีการจ่ายบอลที่ทะลุทะลวงแอสซิสต์ได้เยอะ แน่นอนฮะมันส่งผลกระทบไม่มากก็น้อยเพราะว่า ซาร่านี่จะว่าไปบางนัดก็แบกอยู่เหมือนกันนะบางนัดก็ถือว่าเป็นเดอะแบกของลิเวอร์พูลอยู่เหมือนกัน สังหารไปแล้วสิบสี่ประตูลิเวอร์พูลยิงได้สี่สิบสามประตูเนี่ยเป็นผลงานของโมซาร่าถึงสิบสี่ประตูเพราะฉะนั้น ขาดโมซาร่าแน่นอนนะมันต้องส่งผลกระทบแต่ผมยังเชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยเขาก็จะมีวิธีของเขานะหาตัวตายตัวแทนหาอะไรมาทดแทนเพื่อให้ความเสียหายเนี่ยมันน้อยที่สุดถ้าตามตำแหน่งอย่างที่ผมบอกก็คงเป็นฮาวิเอเลียตแต่มันคนละสไตล์ฮาวิเอเลียตก็เป็นสไตล์ที่ขยันทุ่มเทแต่ในเรื่องของความเฉียบคมเด็ดขาดในการทำประตูเนี่ย ก็แน่นอนมาสู้โมซาร่าไม่ได้แต่ผมยังยังเชื่อนะว่าคล็อปเขาก็มุกเยอะนะมีความหลากหลายอาจจะเอาลุยดีอาร์สมาเล่นทางขวาหรืออาจจะเอาดาวินนูนเยสเนี่ยจากหน้าเป้ามาอยู่ทางขวาแล้วให้ดิโอโกโชต้าเล่นเป็นหน้าเป้าทางซ้ายก็มีคักโปมีลุยดีอาร์สอะไรไปแบบนั้นนะครับก็คิดว่าเกมที่หายไป นะก็ อาจจะ ไม่ถึงกับเสียหายมากนักแล้วก็คิดว่าอียิปต์คงอาจจะเต็มที่น่าจะรอบแปดทีมกลับมาทันเจออาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมในเกมพรีเมียร์ลีกก็น่าจะโอเคแล้วครับนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับแมนซิตี้อาร์เซนอล นะแอสตันวิลล่าและก็ท็อตแนมฮอสถุยสัตว์โอ้